ารให้
เหมือนตำรวจเลยนะครับ
ใช่ ใช่ ต้องการให้เข้าใจว่าเป็นตำรวจหรือเปล่า เมื่อก่อนเขาจะใส่เป็นชุดอาสาสีน้ำเงินเหมือนสมุทรปราการเนี่ย และอย่างหนึ่งจะเห็นชัดๆ นะ เนี่ย body camera อะไรพวกนี้เขาไม่มีนะ เพราะที่แวะเนี่ย เพราะว่าตะกี้เผอิญว่าเห็นมีเจ้าหน้าที่เรียกมอเตอร์ไซค์แล้วเขาเข้าไปคุย ทั้งๆ ที่จริงๆ หน้าที่ของเขาแค่เป็นแค่เพียงล่ามนะครับ เป็นเพียงล่าม เพราะว่าการขอตรวจแค่ใบขับขี่อะไรพวกเนี้ย คิดว่าตัวเจ้าหน้าที่เองนะครับ ก็น่าจะมีความสามารถเพียงพอแล้วอ่ะ ขอดูใบขับขี่ไม่น่าจะใช่เรื่องยากนะครับ ทำไมถึงต้องให้อาสาฝรั่งคนเนี้ยเขาเข้ามา
เป็นฝรั่งไหม อาสา
ฝรั่ง ฝรั่ง ที่ทราบมาคือชื่อมิสเตอร์บาส แต่จำประเทศไม่ได้ละ
แต่แต่งตัวคล้ายตำรวจมากเลยนะ ไปดูใกล้ๆ นะครับ ทุกคนนะครับ ด้วยความสุภาพนะครับ ทุกคนนะครับ เรา
เหตุที่เรามาแวะกันเนี่ย เพราะว่าปัญหาคือด่านเนี้ย เราเคยเจออาสาอ้างตัวเป็นร้อยตำรวจเอกมาแล้วนะ พออ้างตัวเป็นเนี่ยตำรวจที่ยืนอยู่ข้างๆ อาสาฝรั่งเนี่ย พออ้างตัวเป็นร้อยตำรวจเอกไกรยง นั่งปรับ โอ้โห โอ้โห ซี้กันมาก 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 เนี่ย เน้นเลยเนี่ย เนี่ย
มีรหัสหมวกด้วยนะ
602 แต่ประเด็นคือ แต่เขา มันจริงๆ เขามีหน้าที่เป็นล่ามอะครับ เขามีหน้าที่เป็นล่าม
สุขุมวิทครับ อยู่สุขุมวิทครับ
หน้าขนส่ง หน้าขนส่ง
หน้าขนส่งนะครับ
หน้าขนส่ง เนี่ย แล้วเที่ยวที่แล้วผมโจ๊กเจอคือเขามีวอด้วยนะ
วันนี้ไม่มีวอ
วันนี้เขาจะติดข้างหลัง เดี๋ยวดูตอนหันหลังอะ จะมีหรือเปล่า เนี่ยแล้วดูเจตนาดูชุดเขานะครับให้สังเกตชุดเขานะ ชุดของเขาเนี่ยจะเป็นกางเกงสีกากีสีเดียวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเลย เนี่ยนะ แต่งตัวเนี้ยบกว่าเจ้าหน้าที่นะ
แต่งตัวดีกว่าเจ้าหน้าที่บางนายอีกนะ
แต่งตัวเนี้ยบเลย เนี่ย นี่ฮะ ดูนะ มีการตรวจค้นมีขอดูโทรศัพท์ น่าจะเป็นถ่ายพาสปอร์ตไว้ในโทรศัพท์ แต่จริงๆไอ้เอกสารพวกนี้น่าจะต้องให้เจ้าหน้าที่ดูนะ ไม่ใช่ว่าให้
อาสามาดู
ไปดู
คือการตรวจค้นหรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็ควรที่จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจประกบใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะจริงๆหน้าที่ของเขาคือเขาเป็นแค่เพียงล่าม หน้าที่ของเขานะ
ไม่ควรมาตรวจสอบถึงขนาดนี้
ใช่ใช่ เขาเป็นล่ามนะ เขาเป็นเพียงล่ามนะครับ ช่วยแปล ภาษายากๆศัพท์ยากๆนะครับ และอีกอย่างแถวเนี้ยไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวไม่ใช่จุดท่องเที่ยว ผมมองว่า ความจำเป็นในการเข้ามาใช้มาตรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่เนี่ย ไม่น่าใช่ โอเคนะครับอันนี้ยังเขียนเป็นตำรวจจราจรแต่จริงๆเลยเขาต้องเป็นอาสาจราจรนะ หรือว่าเขียนมาเลยว่าเป็นล่าม
นี่คล้ายทำตัวคล้ายตำรวจมากเลยนะเหมือนตำรวจเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่เนี่ย มีตักเตือนตักเตือนมีตักเตือน
คืออาสาต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ
คือจริงๆ
อาสามันต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่แต่คือประเด็นเนี่ย มันจะทำให้ประชาชนในพื้นที่สับสนหรือเปล่า เพราะว่า ตะเกีย ตอนที่ผมขับผ่านไปเนี่ย ก็คือคนก็ผู้โดยสารผมนะที่นั่งอยู่ในรถอ่ะเขาบอกมีตำรวจฝรั่งด้วยเหรอเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เขาเดินมาหรือว่ายังไง เป่าแอลกอฮอล์หรือยังไง ถ่ายรูปได้ไหม กดถ่ายรวมได้ไหม ไอ้เครื่องมือที่ใช้วัดนะ
ได้ อ๋อ
แต่แปลกนะ เป็นจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์ เจ้าหน้าที่ก็เป็นเจ้าหน้าที่จราจร แต่ไม่มีสิทธิ์ใบสั่งมาเลยนะ เวลาประชาชนที่ทำผิดกฎจราจรเนี่ย ก็ออกใบสั่ง
เหมือนสายปอเนาะ เหมือนสายปอเลยเนาะ ทำตัวเหมือนสายปอไหม
คือจริงๆ เลยถามเนี่ย อย่างไม่ใส่หมวกกันน็อกก็เลยมาอย่างเงี้ย เขาก็ออกใบสั่งไป